ตอนหลังนี่กูไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็ตามนะเจอแขกหน้าเวทีแล้วก็พี่ขอจับกระเจียวจับกระเจียวทีหนึ่ง
อ่า
น้องก้อยน้องก้อยเหรอครับน้องก้อยเขาเปิดตัวกับนิกกี้ไปแล้วครับพี่
<laughs>
อ๋อพ่อเลสซิ่งเหรอผมเหรอ กราบสวัสดีหนึ่งทีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกคน โห นี่คือเคยมานี่ครั้งที่สองนะ ครั้งแรกมา7 ปีที่แล้วก็คือกระเจียวยังเล็กอยู่เลย
แล้วตอนนี้
เล็กเท่าเดิม
ไอสัตว์
คือเป็นคนแบบไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารักอยู่แล้วน่าเล่นด้วย
เออ
ใครถ้าไข่กูไม่น่ารักอีนี้ไม่จับกระเจียวกูทุกวันเลยไอ้เหี้ย จับคือตอนหลังนี่กูไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็ตามนะกูจะชอบเจอแขกหน้าเวทีแล้วก็พี่ขอจับกระเจียวทีหนึ่ง
เออเออ เออนี่ไงดูคุณพี่โต๊ะหน้าดิเห็นไหม
ไอ้เหี้ยพี่คือ มันไม่ใช่ของสาธารณะนะเว้ยที่แบบไอ้เหี้ยทุกคนจับได้เหี้ยไม่งั้นป่านนี้กูเป็นเอดส์แล้วไอ้เหี้ย
กูว่าภาพจำมันเป็นอย่างนั้นไงคนเขาเคยไอ้นี่แบบจับบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าจับได้
เหรอ ไอ้เหี้ยมันไม่มีภาพจำอย่างอื่นที่มันดีๆสำหรับกูบ้างเหรอวะไอ้เหี้ย ยัดแค่ยินดีที่ได้เจอนะครับนี่คือนั่งรถมาก็คือไกลมากนะครับถึงใจเนี่ยปกติจะไม่รับงานไกลขนาดนี้แต่ว่านี่คือร้านของรุ่นน้อง
ใช่
ที่มาก่อนเรียนดนตรีด้วยกันแล้วก็มันชวนบอกว่าพี่ไอ้เหี้ยที่นี่หญิงดีมากเย็ดแม่
จักรเกษมจักรเกษม เอ อ
ตอนแรกในใจกูคิดว่าหลังจากหลุดพัทยาไปเนี่ยไอ้เหี้ยหญิงดีๆแม่งหายากแล้ว
เออ
โอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เดินเข้ามาแม่งมีแอปสกิดไอ้สัตว์โอ้โห
เออ
กูบอกไอ้เหี้ยรุ่นกูไม่สกิดแล้วไอ้สัตว์
ยังไง
ไม่ต้องแลกลายแล้วแลกลิ้นเลยเหี้ยจบๆไป แม่งแบบ เย็ดแม่ใครก็ได้ ขอโทษขอโทษขอโทษหยอกหยอกก็คือ
เนี่ยหลุดตัวมึงอะ
อยากเล่นกันสนุกสนุกเฉยไม่มีอะไรเดี๋ยวกูติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไอ้เหี้ย
เออ
เดี๋ยวโตหน้าหากูคุกคามอีก วันที่กูเจออินนี่คุกคามกูไม่เห็นหน่วยงานเหี้ยอะไรช่วยกูเลยไอ้สัตว์
ไอสัตว์มันคุกคามคนละอย่าง
เอาละ
เออมันคนละอย่าง
ไอ้เหี้ยนั่นไม่คุกคามนั้นคุกเลยไอ้เหี้ย
เออถูกอันนั้นถูกอันนั้นถูก
ไอ้เหี้ยทำรายการเปลืองตัวชิบหายเลย
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
โอ้ยินดีมากที่ได้เจอกับทุกคนเมื่อกี้มีคนเห็นใส่เสื้อใส่เนี่ยนี่วันละม้วนเลยมาด้วยนะโอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะฮะขอบคุณมากนะครับมีอะไรฮะอะไรฮะ
เออมีไหม เสื้อ
ขอบคุณขอบคุณน้องก้อยน้องก้อยเหรอครับ น้องก้อยเขาเปิดตัวกับนิกกี้ไปแล้วครับพี่
<laughs>
เราก็อยู่บ้านกำกระเจียวเหมือนเดิมนะครับสบายมาก ช่วงนี้ซักมือไปก่อนไม่เป็นไร
เออ
เรายังโสดอยู่เราใช้ชีวิตให้แบบกระเจียวเราเกษมสำราญก่อน
เออ
เพราะวันหนึ่งเดี๋ยวพอมีแฟนแล้วก็มันต้องเย็ดแฟนคนเดียวแล้วไง
สาบาน
ไอ้เหี้ยตลกที่ไหนสาบานกัน
แม่
เนี่ย
มีแฟน
กูเนี่ยเห็นไหม คอนเทนต์เหี้ยอีกแล้ว พี่หยอกนะเมื่อกี้พี่พูดเล่นนะ
เออ
รู้นะอย่าโตไปเป็นเหมือนพี่นะ โตไปอย่าเหี้ยรู้เปล่า โอเค มาอะไรนะลูกพี่ อะไรนะ อ๋อพ่อเลสซิ่งเหรอผมเหรอ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูนะเอาจริงๆนะ
เออเออ
มีข่าวกับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าเลย ไอสัตว์ หล่อๆแบบนายณภัทรอะไรเงี้ยไม่มีข่าวบางอย่างกูเนี่ยเดี๋ยวมีข่าวกับแพทมั่ง
เออ
กะนิมั่งมึงเชื่อกูนะที่กูมีข่าวทุกคนเลยนะกูไม่เคยได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะ
เออ
มึงเชื่อกู
เดี๋ยว
ไอ้ที่กูเป็นข่าวเนี่ยเสียเป็นแสนนะแขนไม่ได้จับนะเหี้ย
แขนไม่ได้จับเหี้ยอะไรมึงยังจูบกับพัดใน
แต่
MV เลย กูรู้มึงตั้งใจมึงเป็นคน create เองไอโอ๊ตอันเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเถียงไม่ได้เลย
เออ
แม่งหลักฐานแม่งทนโทษ ไอ้สัตว์เอ้ยเหล้ามาแดกแก้วได้เหี้ย
เออขอเหล้าแก้วฮะขอเหล้าเพียวๆเลยเพียวๆเลย
แม่งยอมใจแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เออเร็ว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 
คนอกหักอย่างเราไอ้เหี้ยต้องเล่นเพลงจิโกอกหัก
เออ เออ
จิโกอกหัก เดี๋ยวแป๊บนึงอันเนี้ยโอเคอันเนี้ยมึงน่ากลัวนะอันเนี้ย อันนี้คือเหล้าเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรนะ แกนมาเนียอ่ะกูรีเจนซี่ดิกูถูกไปกูแดกรีเจนซี่เพราะอะไรไอ้เหี้ย
ถูกไปถูกไปถูกไป เออ
นี่แก้วมึงมะเนี่ยเป็นโควิดปะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ได้กลับไปแล้วกูติดเลิมนะไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียเริ่มน่ากลัวกว่าโควิดอีกไอสัตว์ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย ไปเลียมั่วซั่วปะเนี่ย เอาดีๆมึงชื่ออะไร
ชื่อไม้
มีเมียยัง
มีแล้ว
คนไหน มันเลียมึงไหม เพราะถ้ามันเลียมึงกูจะได้ไม่แดก กูว่านะมึงใส่ฝามา safe กว่า
เลียไม่เลียไม่รู้อีไม้นั่งหุบขาแล้วไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย คิดดูไอ้เหี้ยมาเทใส่แก้วมาไอ้เหี้ยนี่เลียไอ้นี่แล้วกูแดกก็คือเหมือนกูแดกของมึงไปด้วย
เออ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมองหน้ากันไปติดไอ้เหี้ย ฝาเดียวสนุกแล้วมึงเชื่อกูมึงเมียชื่ออะไรนะ แก้วไม่แดกกูหรอกไอ้สัตว์
ฝาเดียวเองเหรอเพื่อนสองฝาไหมสองฝา
ฝาเดียวโอ้ยเหี้ย เหล้าปลอมไม่ได้ไอ้สัตว์ ไม่ได้แดกไปแล้วพวกนี้กูตาบอดนะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำพี่มีไม่ต้องเสือกไปแดกไป
โอ้โหน้ำพี่มี
น้ำกูเต็มไปหมดเนี่ย 4-5 ขวดในเหี้ย
เออ
จะทำเป็นน้ำมนต์อยู่แล้วในสัตว์ หยอกหยอกนะครับเจ้าของร้านเดี๋ยวเหี้ยเจ้าของร้านหาว่ากูด่าว่าเราปลอมไปสัตว์สักพักหนึ่งไอ้เหี้ยตาบอดกันทั้งร้านเลย หยอก ไปลูกพี่